หมอลำอ่อนน้อมเสียงกล่อมแดนอีสานพุ่นแล้ว ไล่การพาไปเห็นท่านผู้ชมนั้นไปหูพาไปเห็นไปหูคือรายการนั้นบอกข่าว นางไอ้นางเสียงแค้นยาวมาเปิดเผย เป็นไตเติ้ล อีพ่อเวียงเนละนางเอ๋ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ในวันนี้ครูเวียงจะพาท่านโกอินเตอร์เพราะว่ามาอยู่บ้านท่านสสธเนศเครือรัตน์ซึ่งในบริเวณบ้านนั้นจะมีสนามฟุตบอลอยู่สองสนามนะครับบริเวณบ้านส่วนสนามแข่งขันจะอยู่อีกที่หนึ่งรายการพีททีวีของกระผมนี้จะออกทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาช่องสองหนึ่งสี่นะครับตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ถ้าท่านผู้ชมไทยไม่มีเวลาดูก็ไปเปิดดูใน YouTube หรือ Facebook ของครูเวียงวรเชษฐ์ท่านธเนศครับท่านทำ ทีมฟุตบอลท่านเป็นประธานสโมสร ชื่อสโมสรอะไรนะครับ
สโมสรศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับ
สโมสรศรีสะเกษ เอฟ ซี ในจังหวัดศรีสะเกษมีกี่สโมสรครับท่านครับ
คือถ้าเป็นฟุตบอลอาชีพเนี่ยมีเพียงสองสโมสรนะครับก็คือสโมสรศรีสะเกษ เอฟ ซี แล้วก็สโมสรศรีสะเกษยูไนเต็ด
ครับผมแต่มันอยู่คนละชั้นกันไหมหรือยังไง
คือสโมสรศรีสะเกษ เอฟ ซี เนี่ยก็อยู่ในเรียกว่าเป็นอยู่ในไทยพรีเมียร์ลีกนะครับก็เป็นเป็นลีกสูงสุดของของประเทศไทยนะครับซึ่งก็มีทั้งหมดสิบแปดทีมนะครับ
อ๋อ ฤดูการแข่งขันนี่เริ่มต้นจากเดือนไหนถึงเดือนไหนครับ
ในส่วนของไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็จะแข่งกันอยู่ประมาณต้นเดือน ต้นเดือนกุมภาไปจนถึงประมาณปลายปีนะครับก็ก็ขึ้นอยู่กับ สถานการณ์ของแต่ละปีด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็จะไปจบอยู่ที่ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับ
ฤดูฝนฤดูอะไรก็ไม่ไม่มีเว้น
ไม่มีเว้นนะก็แข่งแข่งกันไปตลอดครับ
อืม เดือนหนึ่งนี่กี่กี่ครั้งหรือทำยังไง
โดยโดยทั่วไปแล้วเนี่ยการแข่งขันฟุตบอลอาชีพเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันแบบมาพบกันหมดทุกทีมนะครับก็จะเป็น เหย้าเยือน
ครับผม
ก็เรามาเยือนเขาเขามาเยือนเราอะไรอย่างนี้ก็แข่งทุกสุดสัปดาห์
อ๋อ อย่างนั้นคน
นะครับโดยโดยปกติจะแข่งสุดสัปดาห์
คนที่อยู่ในสิบแปดจังหวัดนี้ก็มีโอกาสเป็นเจ้าภาพว่างั้นเถอะ
ครับใช่มีโอกาสมีภาพแต่ว่าสิบ สิบแปดทีมนี้ก็ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นสิบแปดจังหวัดนะครับเพราะว่าทีมส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในกรุงเทพนะครับก็เช่นทีมเมืองทองทีมบางกอกกลาสทีม
อ๋ออ๋อครับครับครับ ท่าเรือ
ท่าเรือหรือทีมถ้าทีมท่าเรือนี้อยู่ในดิวิชั่นหนึ่งในปัจจุบันนะครับแต่ว่า
อ๋อ
ทีม สโมสรกองทัพบกอย่างนี้ก็อยู่ในในในกรุงเทพเหมือนกันนะครับ
ใน ครับผม
ทีมต่างจังหวัดก็มีอยู่ประมาณสิบ สิบกว่าทีมอะไรเงี้ยนะครับ
รวมแล้วกรุงเทพเยอะที่สุดเพราะมันเมืองใหญ่นะครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมที่เคารพครับจะเห็นว่าโอกาสที่จะส่งเสริมกีฬา ไปในระดับของทีมชาติทีมโลกอะไรก็แล้วแต่แข่งขันโอลิมปิกก็เริ่มต้นจากตรงนี้แหละครับศรีสะเกษก็เป็นจังหวัดหนึ่งที่ไม่ด้อยกว่าใครโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ท่านสสธเนศเครือรัตน์ เป็นประธานสโมสรแล้วก็ได้ยินข่าวว่า แฟนฟุตบอลศรีสะเกษนี่ตามไปเชียร์ทุกแห่ง
ครับครับจังหวัดศรีสะเกษหรือว่าทีมสโมสรศรีสะเกษนี้ก็ ก็มีชื่อเสียงในเรื่องของแฟนบอลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็
นะครับ
เราก็มีคนศรีสะเกษอยู่แทบทั่วไปนะครับ
อ๋อนอกจากคนในศรีสะเกษในตัวจังหวัดศรีสะเกษ
ที่ตามไปเชียร์แล้วก็ยังมีคน
แล้วยังมีสิจังหวัดคนจังหวัดศรีสะเกษที่ไปอยู่ตามจังหวัดต่างๆ
ครับ
ไม่ว่าในกรุงเทพมหานครหรือปริมณฑล
ครับใช่ฮะ
พวกนี้ก็จะตามไปเชียร์จังหวัดศรีสะเกษถือว่ามีกองเชียร์กันอย่างล้นหลาม
เขาเขาเรียกตัวเองว่าเป็นครูปีพัดถิ่น
อ๋อครูปีพัดถิ่น
คือทีมสัญลักษณ์ของสโมสรคือตัวครูปีนะครับเขาก็เลยเรียกตัวเองว่าเป็นครูปีพัดถิ่นเขาจะตามไปเชียร์อย่างเช่นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเราไปแข่งที่ชลบุรีอย่างเงี้ยเราก็จะมีคนศรีสะเกษที่ไปอยู่ในภาคตะวันออกเยอะ
ครับผม
ชลบุรีระยอง จันทร์ตราดเนี่ยเขาก็จะมารวมกันมาเชียร์รวมทั้งกองเชียร์ที่ไปจากศรีสะเกษด้วยก็เลยมีเป็นหลักพันทุกทุกครั้งไปนะครับ
ท่านทำมาแล้วกี่ปีท่านธเนศเรื่องทีมตรงนี้ครับ
จริงๆก็ได้ดูแลมาตั้งแต่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับสี่สิบห้า
สี่สิบหก
สี่สิบหก ต่อมาจนถึงปัจจุบันนะ
สิบกว่าปี
ครับสิบกว่าปีก็ประมาณสิบ สิบสอง สิบสามปีนะครับ
วิธีเริ่มต้นจริงๆนี่เอาคนใหม่มาฝึกหรือทำยังไงท่านธเนศ
คือคือใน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 เริ่มต้นเดิมทีจริงๆที่ผมเข้ามาทำฟุตบอลเนี่ยฮะก็ก็มีนโยบายว่าจะใช้คนศรีสะเกษเป็นหลักนะครับเพราะว่าคนศรีสะเกษ เด็กศรีสะเกษเนี่ยเล่นฟุตบอลเยอะเยอะมากนะครับจะจะผมว่าในช่วงนั้นน่าจะเยอะที่สุดในในในภาคอีสานเลยก็ว่าได้หรือหรือ
ครับ
ลำดับต้นๆของประเทศไทยก็จะใช้เด็กเราเป็นหลักแต่ว่า ในเมื่อมีการพัฒนาฟุตบอลไปเรื่อยนะครับเราก็จำเป็นจะต้องเอาคนอื่นมาช่วยเสริม
ครับผม
นะครับเป็นเป็นเป็นทัพ เป็นแม่ทัพช่วยกันนะครับเพราะว่า
ครับผม
ตอนตอนสุดท้ายมาเราก็มีการ ให้ใช้ตัวเล่นผู้เล่นต่างชาติได้เราก็เราก็เริ่มมี
ครับผม อ๋อเขาเขาขยายวงให้เอาผู้เล่นต่างชาติดึงเข้ามาร่วมได้
ครับ ได้ครับ
เป็นการพัฒนาทีม
ครับ
ขึ้นไปสู่สากล
ครับผม
ท่านผู้ชมที่เคารพครับจะเห็นว่าต่างจังหวัดต่างเมืองก็ยังมีสามารถมีทีมฟุตบอลได้ดีนั่นทั้งนี้และทั้งนั้นขึ้นอยู่การฝึกฝนกับการดูแลโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านธเนศท่านจ้างโค้ชมาจากประเทศไหนบ้างครับท่าน
คือจริงๆเราก็อยากจะใช้โค้ชคนไทยเนี่ยเป็นหลักนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยโค้ชที่จะมาทำฟุตบอลระดับในไทยพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ก็มีน้อยคนมากนะที่เป็นคนไทยนะครับและสโมสรต่างๆก็จะจะดึงกันไปดึงกันมานะครับตอนปัจจุบันนี้ก็เลยมีสโมสรหลายสโมสรเนี่ยเริ่มใช้โค้ชต่างชาตินะครับที่ที่ผ่านมาเราก็มี
ครับ
ใช้โค้ชชาวบราซิลบ้างมีเซอร์เบียบ้างแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่น
เป็นคนญี่ปุ่น
นะครับ ครับ
เราไปได้มาจากสมาคมไหนยังไงไหม คนที่จะเป็นโค้ชนี่ต้องผ่านการฝึกจากตรงไหนอะไรยังไงไม่มีประกาศนียบัตรรับรองอะไรมีสถาบันอะไรรับรองมาพวกโค้ชเนี่ย
คือโค้ชที่จะมาทำระดับไทยพรีเมียร์ลีกได้เนี่ยนะครับก็จะต้องเป็นโค้ชที่จบอย่างต่ำคือ A license นะครับก็หมายว่า
อ๋อต้องมีลายเส้นโค้ชพวกนี้ต้องมีลายเส้นไม่ใช่เสนอตัวเอง
นะมี license ครับ
ว่าตัวเองเก่งแล้วจ้างเลยไม่ใช่
ครับก็จะมี C มี B มี A แล้วก็มี Pro License นะครับปัจจุบันนี้ก็ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันอยู่ก็จะจะใช้เหนือกว่า A ขึ้นไปอีกให้เป็น Pro License หรือบางทีก็บางทีก็ใช้ A License อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็เขาจะมีการสอบเป็นขั้นเป็นตอนของเขาเป็นระดับนานาชาตินะครับ
อ๋อเราไปจ้างต่างประเทศเพราะว่าพวกเหล่านี้ผ่านการฝึกอบรมมีประกาศนียบัตรรับรองมีลายเส้นให้เรียบร้อยถึงจะสามารถมาเป็นโค้ชในระดับนี้ได้
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นเป็นรายได้จากสโมสรเราเองเป็นคนจ้างมาใช่ไหมครับ
ครับก็สโมสรเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดในการค่าใช้จ่ายนะฮะ
ทั้งค่าที่พักอาหารค่าใช้จ่าย
ครับค่าที่พักแล้วก็เงินเดือนทั้งหมดนะครับตั้งแต่โค้ชไปจนถึงเจ้าหน้าที่ในทีมครับ
อืมเป็นรายได้ของสโมสร
ครับก็ก็รายได้จากการขายบัตรจากการขายที่ระลึกของที่ระลึกหรือรายได้จากการถ่ายทอดสดนะครับอันนี้
อ๋อตอนตอนแข่งขันกันในไทยทอดสดยังมีรายได้เข้ามาให้อีก
ครับผมมี
เพราะเขาเก็บเขาเก็บค่าผ่านประตูเก็บจากสปอนเซอร์ต่างๆ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็อันนี้ท่านผู้ชมที่เคารพครับในวันนี้เราจะพูดเรื่องอากีฬาฟุตบอลล้วนๆเพราะท่านธเนศเครือรัตน์เป็นสสที่ให้การสนับสนุนและเป็นประธานสโมสรฟุตบอลของ อาศรีสะเกษ เอฟ ซี อยู่นะครับถึงอย่างไรก็ตามเพื่อให้เห็นร่องรอย การจัดของครูเวียงก็จะฝากพญาภาษิตไว้ให้ท่านผู้ชมได้ชม เมืองลำดวนที่นี่มีปราสาทขอมหลายติดชายแดนกัมพูชาเขตอีสานตอนใต้ คนขยันหากินแท้ อ่อนซ่อนหลายคน สีเผาศรีสะเกษบ้านหมู่เจ้าอุดมด้วยครูสุแนวพี่น้องเอ้ย อ้าวสินไส้หน่อยพาไปชมการแข่งขันการฝึกฝนการแข่งขันฟุตบอล ให้พี่น้องได้ชมคักๆในมือนี่เอายาวสินไส้หน่อย
โอ้ย เลี้ยวเอ๋ยเลี้ยวลงไปสนามกวงทีมฟุตบอลของน้องปีเดละนาง เมื่อบัดนี้ศรีสะเกษเอฟซี นายธเนศเครือรัตน์ได้ทำมาไว้แล้ว นานคุณ แมนฟุตบอลเด้อรังเด้อ โอ้ยนอน โอ้ ยโอ้ยละนาม เมื่อบัดนี้ในโอกาสเทือนี้นายธเนศเครือรัตน์น้อพี่น้อง พากูเวียงไปสมเบิงสนามกีฬากวงคนทางปวงบ่ทันหูก็ขอเสินให้มาลำศรีสะเกษดอเกี่ยวคำอีสานใต้พวกหมู่เขา ทีมฟุตบอลของหมู่เจ้าผลงานทานนั้นสอสอหุ่นแล้ว เมืองสอก็ผู้ดูแลนั้นส่งเสริมหลายด้านเบิ่งสนามฟุตบอลทานสองสนามนั้นงามคล่องการออกแบบกระถูกต้องสากลแท้คู่สุแนว ทีมฟุตบอลก็สร้างแล้วได้เป็นฮอดสโมสร ทางกองเสียก็อ่อนซ้อนล้วนแต่เป็นสาวบ้าน เป็นผลงานอันเลือเรื่องเมืองใดๆไผกะซา กึกกองเกียงไก่หัวใจเดียวกันเอ้ยศรีสะเกษพวกพี่น้องทั้งของเพื่อนหมู่ประสา ศรีสะเกษ เอฟ ซี ทีมฟุตบอลดังเจิดจ้าไปลงแข่งสนามใส่พุ่นแล้ว ในเมืองไทยหรือเข้าดอกต่างเมืองก็ไปแล้วเสียงคนแซวคนเซซองมาจับจองหามองนั่งแม่ยาย เอ๋ย แม่ยายเอ๋ยไปแข่งใส่แต่ละครั้งกระดังกองนอกสาลี นายธเนศสู้มือประธานฝ่ายสโมสร น้ำสกุลเครือรัฐทั่วแผ่นดินเพิ่นย่อไว้ฝีมือไทยของเฮาแท้ทีมฟุตบอลพวกน้องพี่นานหลายปีเพิ่นแต่งตั้งความดังกองนั้นบ่เศร้า ครูเวียงสัมภาษณ์เจ้าเรื่องต่างๆสารพัด ทีมฟุตบอลของเฮาได้ใหญ่มาเด้อเดียวนี้สนามมีอยู่สองเบื้องสนามจริงสนามแข่งนกคำเอ๋ยแม่นสีฝนหรือสีแรงสะอ่อนหญ้าอ่อนขับจี เขียวงามไปสู่ที่นั่นคือบอลสนามฝึกทุนแล้ว การกีฬาเพิ่นยอมรับดอกโลกโลกกายองศรีสะเกษอยู่ในเต็ดกระพวมดังนอกเกียงกองไผ่มามองนั่นได้ลำนายธนีเป็นคนทำไปลงใส่นอแข่งสู่ไผ่ได้หูเพิ่นก็ไป ศรีสะเกษเฮาเอ๋ย จงภูมิใจเถิดพี่น้องกับคนภาคอีสานเฮา รวมไปถึงคนไทยทั่วแผ่นดินกระแสนสื่นทีมฟุตบอลความดังขึ้นวันหรือคืนเป็นโยงโยงสายทั้งบอลบ่คดโค้งนอเดินได้สง่างาม ศรีสะเกษ เอฟ ซี ไปทั่วแดนทั่วกามผลงานแข่งก็เป็นคนเด้อแม่เด้อ มีคนสนคนจองนั่งมองตะลึงเกิมมาส่งเสริมกันดอเด้อเด้อเด้อเฮานั่นสุขทานทีมฟุตบอลธนีทานของคนบ้านพวกหมู่เฮา คนเมืองศรีสะเกษเจ้าเด่นบ้านเก่าตำนานขอมล้อมดวงจิตนอดวงใจทรงเสียบ่วางไว้ คือเกียงไก่นอดังกองหัวใจเดียวบ่เลี้ยวลายศรีสะเกษน้องและอายมาซอซองนั่นซอยกัน ทีมฟุตบอลนี่นั่นศรีสะเกษเป็นคนเฮ็ดน้อพี่น้องฝีมือกับผลงานซอยประสานนั่นความเข้มเกลือของเค็มเอาไฟไว้อยู่ทางใดนั่นตกเมื่อก็เป็นเกลืออยู่แล้วบ่มีไรดอกเปลี่ยนแปลง ครูเวียงมาบอกแจ้งย้ำไปแข่งสนามใดพ้นแล้ว มาเป็นกำลังใจนั่นซอยเสียกันบางใจบ่จ้างนอกคือน้ำให้ใจงามนั่นใจ ของ พอคำเอ๋ยทีมฟุตบอลของพี่น้องทีมนี้พวกหมู่เฮา คู่เวียงวรเชษฐ์เจ้ามาจากทงกุลาหลวง บ่แม่นเดินมาทวงอันเรื่องเคยดอกคุยไว้ มาสนับสนุนให้คนเมืองสีตุ่มใจซอยธนีดคือลัดน้อยย้ำไปเอิ่นพวกหมู่เฮา มีมือหนึ่งละหมู่เจ้านายธนีดคือลัดน้อพี่น้องสิเดินทางมาถึงหอดหัวกระไดบ้านขอเป็นขวัญดอใจทานไปนานนานสืบต่อต่ออีกบ่นานก็แม่นพอนอกันแท้คู่สุขคน กาดมาเยี่ยมเบื้องต้นนายธเนศคือรัดน้อพี่น้องกับผู้เวียงสองคนหอดวัดวานันหลายบ้านมาสนามฟุตบอลทานสมผลงานประธานซาศรีสะเกษเอฟซีสโมสรความออกหน้าพอลงให้ดอกชื่อออม ครูเวียงขอฝากเจ้านายธเนศเครือรัดน้อพี่น้องอยู่ในความดูแลอีพอลุงทางป่าทางคุณดาดอกคุณนาทางคุณตาเจ้าคุณปู่แม่นยังยังกะให้หูลูกหนังเกียงบักฟุตบอลให้ว่ายังกะสร้างถอนหักไว้ก่อนนั่นคนเฮานอพี่น้องอย่าไปเป็นคนเขาผู้อื่นอื่นนั่นมาเอินทางเคยเดินนอกเคยยายผู้จักกกจักไป อ้าวอายได้มา ลำ แม่ใจเอ๋ยใจยาดำเด้อพี่น้องมาถึงมือนั่นแม่นวัน ให้สิบีบสิขั้นเจ้าอย่าอวยไปใส่เด้อแม่เด้ออย่าสิลงลืมไหลทนีดเขาให้จำไว้ งัวเคยขาลาเคยใส่งัวเคยขามาเคยขี่ ศรีสะเกษเอฟซี ทีมฟุตบอลของพี่น้องให้ย่อยอง แม่นซอยกันเด้อยายเด้อ ไปนอน โอ้ ยละนาง
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมจะคุยกับท่านธเนศตั้งแต่ต้นแล้วแล้วก็พาให้สินไซน้อยไปบรรลำบรรยายแต่บรรยายเป็นภาษาหมอลำแต่งกลอนกันสดๆเหมือนอาหารสดนี่แหละครับถ้ากินสดมันอร่อยสินไซน้อยเขาจะมีศิลปะในการ ร้องลำ อาจารย์ดวงจันน้อยก็มีศิลปะในการแต่งกลอนให้สอดคล้องกับเนื้อหาที่เราได้ไปชมกันแล้วบรรยายออกมาเป็นภาษาหมอลำซึ่งคนอีสานโดยแท้จะมีความเข้าใจในเนื้อหาเหล่านี้ท่านธเนศครับท่านเอาเวลาไหนมาบริหารจัดการเรื่องทีมฟุตบอลท่านครับ
จริงๆจริงๆก็ฟุตบอลเนี่ยก็ก็ดูจะยากก็ยากนะครับแต่ว่าถ้าถ้าเกิดว่าเราเรา เข้าใจก็ผมว่าไม่ยากนะครับเพราะว่าเราเราอยู่กับฟุตบอลมานานนะครับแล้วก็มีทีมงานที่มาช่วยเหลือเยอะ
มี มีคนรับผิดชอบอยู่แล้ว
มีแต่ละฝ่ายเลยครับมีชัดเจนนะครับก็ก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยจะยุ่งยากวุ่นวายเท่าไหร่นัก
อ๋อ แล้วนักกีฬาเราไปไปไปอยู่ที่หอพักด้วยกันหรือยังไงครับ
นักกีฬา ในเมื่อก่อนเนี่ยฮะเราก็มีการให้ต้องมาอยู่ด้วยกันอะไรด้วยกันเนี่ยแต่ปัจจุบันเนี่ยฮะนักกีฬาก็เป็นนักกีฬาอาชีพทุกคน
อืม
ส่วนใหญ่ก็มีครอบครัวกันหมดแล้ว
ครับ
ก็เลยอยู่ใครอยู่อยู่อยู่มันนะฮะ
แล้วเวลาฝึกซ้อมกำหนดไหมว่าเดือนหนึ่งจะต้องซ้อมกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง
ก็ก็เขาจะมีการตารางการฝึกซ้อมไว้เป็นสัปดาห์อยู่แล้วนะครับว่า
อืม
ในแต่ละวันของสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมีวันไหนบ้างจะต้องไป ฟิตเนสวันไหนจะต้องมาซ้อมที่สนามวันไหนจะทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมี
อ๋อมีตาราง
ตารางการแข่งขัน
มีคอร์สกันส่วนอาหารการกินจำกัดไหมว่าจะต้องกินตามวิทยาศาสตร์การกีฬา
ครับซึ่ง ก็ก็มีมีมีแนะนำกันนะครับแต่ว่าเราจะเน้นเฉพาะในช่วงของ ก่อนการแข่งขันเนี่ยเราก็จะเน้นว่าจะต้องทานอาหารที่มีเส้นใยบ้างมีเนื้อสัตว์บ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะก็จะเป็นหน้าที่ของ ส่วนที่โค้ชที่เขาจะรับผิดชอบในเรื่องของส่วนของอาหารครับผม
โดยเฉพาะเรื่องอาหารนี่ท่านธเนศอาศัยคนที่จบ วิทยาศาสตร์การกีฬาเข้ามาช่วยเลยโดยตรงไหมหรือว่ามีเฉพาะคน
ต้อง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 มีฮะต้องมีต้องมี
ต้องมีใช่ไหมครับ
ที่เขาเป็นคนดูแลกันด้านด้านนี้โดยตรงอยู่แล้ว
ครับผมเรื่องโภชนาการเรื่องอะไรนี่ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะจะทำให้ร่างกายเข้มแข็งแข็งแรง
ครับ
มีแรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นคนอีสานแท้นี่กินข้าวเหนียวมันจะแรงอึดมันจะสูงกว่า
ครับ
กินข้าวสวย
ครับ
นะครับผมเองในเมื่อก่อนผมก็เคยเลี้ยงนักกีฬาฟุตบอลแต่ว่าเป็นนักเรียนมัธยมมีประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ คนเป็นค่าใช้จ่ายส่วนตัวของตัวผมเองหมดช่วงนี้ไม่ได้เป็นผู้แทนก็เลยเลิกเลี้ยงนักกีฬา ปล่อยหากินใครหากินมันเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ตอนนี้ทิ้งสนามไว้หน้าบ้านเป็นสนามล้างไว้ แต่ว่าก็ยังมีคนมาขอใช้อยู่นิดๆหน่อยๆ
ครับ
โชคดีท่านธเนศมีบริเวณบ้านกว้างขวางมีสนามซ้อมอยู่ถึงสองสนามครับถึงจะใช้เวลาซ้อมพร้อมกันก็ตาม ในปีหนึ่งหนึ่งนี่ทีมของท่านแข่งขันประมาณกี่ครั้งท่านธเนศ
คือในในปีหนึ่งๆถ้าเกิดนับเฉพาะบอลที่อยู่ในลีกเนี่ยฮะก็จะประมาณสามสิบห้า สามสิบกว่าครั้งนะครับแต่ว่าถ้ามันจะมีบอลถ้วยเป็นเป็นบอล
อ๋อ
เอฟ เอ คัพบอลบอลโตโยต้าคัพอีกก็ผมว่าก็
อ๋อพิเศษว่างั้นเถอะแยกออกจากการพรีเมียร์ลีกหรืออะไรนี่
ก็เป็น ครับ
แยกออกต่างหาก
มีอีกสองทัวร์นาเมนต์ซึ่งถ้าบอลเราปีที่แล้วเราเข้าไปชิงชนะเลิศอย่างเงี้ยเราก็จะแข่งเพิ่มอีกประมาณสิบกว่าครั้งก็ก็ปีหนึ่งก็สามสิบกว่าขึ้นไปนะสี่สิบขึ้นไปนู่นนะ
สี่สิบ โอ้โหไม่เบานะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับในระยะเวลาแค่ยังไม่ถึงสิบสองเดือนหรือสิบสองเดือนการแข่งขันถึงสี่สิบครั้งนะครับมิฉะนั้นแล้วความแข็งแกร่งของนักกีฬาจะต้องเป็นเลิศจริงๆถึงจะมีพละกำลังไปแข่งได้ถึงสี่สิบกว่าครั้ง
ครับ
นะครับถ้าฤดูหยุดการแข่งขันนี่เขาทำไงให้กลับบ้านหรือหรือยังซ้อมกันต๊อกต๊อกแต๊กแต๊กอยู่
ก็จริงๆแล้วการแข่งขันก็เกือบเกือบเรียกว่าเกือบจะเต็มปีอยู่แล้วนะครับก็จะมีช่วงว่างอยู่แค่ประมาณสักประมาณสักเดือนเศษๆเนี่ยก็นักกีฬาต่างชาติบางทีเราก็อนุญาตให้กลับบ้านไปอยู่กับครอบครัวนะครับกับกับประเทศเขา
อ๋อ ของของของทีมท่านธเนศนี่สโมสรของท่านนี่มีต่างชาติอยู่กี่ท่านกี่คน
แต่ละทีมก็ส่วนใหญ่เขาจะมีอยู่ตามระเบียบคือห้าคนนะตามตาม
ไม่ไม่เกินห้าคน
ไม่เกินห้าคนแต่บางทีมอาจจะมีน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะฮะแล้วเราเรา
แต่ไม่เกินห้า
ไม่เกินห้าคน
แล้วส่วนใหญ่เป็นชาติเดียวกันไหมหรือต่างคนต่างมาจากต่างประเทศต่างชาติ
ก็ก็แล้วแต่ฮะแล้วแต่ทางแต่ละสโมสรว่าจะจะจะเลือกใช้ นักกีฬาของชาติไหนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีบราซิลมี
อืม
ทางยุโรปตะวันตกเม็กซิโกยังน้อยอยู่ฮะยังน้อยอยู่ก็มีบราซิลเป็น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 หลักอยู่แล้วก็มีทางอเมริกาใต้แล้วก็ทางยุโรปตะวันออกยุโรปตะวันตกนะฮะ
เม็กซิโก ยังน้อย เป็นหลัก อืม ก็แต่ละครั้งนี่เราเรามีโค้ชพิเศษมาแนะนำอะไรไหมพิเศษต่างหากจากโค้ชที่ประจำอย่างนี้มีไหมท่านธเนศ
ไม่มีครับไม่มีส่วนใหญ่ก็จะเป็น
ไม่มี
<coughs> จะเป็นหน้าที่ของโค้ชแล้วก็ผู้ช่วยโค้ชที่จะเป็นคนวางแผนการฝึกซ้อมทั้งหมดด้วยด้วยตัวเองนะฮะจะไม่มีการมาแนะนำก็จะมีโค้ชฟิตเนส ซึ่งซึ่งก็จะเป็นพวกที่ในส่วนของเสริมสร้างกล้ามเนื้ออะไรต่างๆนี่ก็จะจะมาช่วยในเรื่องของการ
อ๋อ ครับ
ฟื้นฟูร่างกายในกรณีที่บาดเจ็บหรือ เตรียมร่างกายให้พร้อมในการแข่งขันนะครับนี่ก็จะใช้เป็นโค้ชของฟิตเนสโดยตรง
โค้ชนี่สองท่านแล้วก็ผู้ช่วยเท่าไหร่กี่กี่คนเนี่ยกี่
ก
ท่าน็
โค้ช head coach นี่หนึ่งนะครับ
อ่า
ผู้ช่วยโค้ชเนี่ยสองนะครับ
สองเป็นสาม
ครับแล้วก็เจ้าที่ฟิตเนสอีกหนึ่ง
เป็นสี่
อันนี้เฉพาะในส่วนของของโค้ชนะฮะในส่วนของเจ้าที่ต่างหากกัน
ครับผม ก็เป็นว่าไม่ใช่เรื่องง่ายครับท่านผู้ชมที่เคารพที่จะมาเป็นทีมฟุตบอลหรือจะเป็นสโมสรฟุตบอลมันจะต้องใช้โค้ชทั้งผู้ช่วยแล้วก็มีส่วนอื่นเข้ามาเสริมถึงจะมีความแข็งแกร่งในทีมเพื่อให้ท่านผู้ชมได้ดูเต็มหูเต็มตาแล้วก็จะได้คัดเลือกไปสู่โอลิมปิกให้ได้ในอนาคตสำหรับวันนี้ผมกับท่านสสธเนศก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมและขออนุญาตกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
กับผลงานซอยประทานนั้นความ เกลือของเค็มเอาไปไว้อยู่ทางใดนั่นถูกเมื่อก็เป็นเกลืออยู่แล้วบ่มีใดดอกเปลี่ยนแปลง ครูเวียงมาบอกแจ้งย้ำไปแข่งสนามใดพ้นแล้ว มาเป็นกำลังใจนั่นซอยเสียกันบ้างใจบ่จ้างดอกคือน้ำให้ใจงามนั่นใจ ของ พอคำเอ๋ยทีมฟุตบอลของพี่น้องทีมนี้พวกหมู่เฮา คู่เวียงมอละเชษเจ้ามาจากทงกุลาหลวง บ่แม่นเดินมาทวงอันเรื่องเคยดอกคุยไว้ มาสนับสนุนให้คนเมืองสีตุ่มใจซอยธนีดคือลัดหน่อยย้ำไปเอิ่นพวกหมู่เฮา มีมือหนึ่งละหมู่เจ้านายธนีดคือลัดน้อพี่น้องสิเดินทางมาถึงหอดหัวกระไดบานขอเป็นขวัญดอใจทานไปด้านนานสืบต่อต่ออีกบ่นานกะแมนพอนอกันแท้กูสุขคน กาดมาเยี่ยมเบื้องต้นนายธเนศคือลัดนอพี่น้องกับผู้เวียงสองคนหอดวัดวานันหลายบ้านมาสนามฟุตบอลทานสมผลงานประธานซาศรีสะเกษเอฟซีสโมสรความออกหน้าพอลงให้ดอกจื้อออม ครูเวียงขอฝากเจ้านายธเนศเครือรัดนอพี่น้องอยู่ในความดูแลอีพอลุงทางป่าทางคุณดาดอกคุณนาทางคุณตาเจ้าคุณปู่แม่นยังยังก็ให้หูลูกหนังเคียงบักฟุตบอลไผว่ายังกะสร้างถอนหักไว้ก่อนนั่นคนเฮานอพี่น้องอย่าไปเป็นคนเขาผู้อื่นอื้อนั่นมาเอินทางเคยเดินนอกเคยยายผู้จักคบจักไป อ้าวอายได้มา ลำแม่ยายเอ๋ยใจยาดำเด้อพี่น้องมาถึงมือนั่นแม่นวัน ไผสิบีบสิขั้นเจ้าอย่าอวยไปใส่เด้อแม่เด้ออย่าสิลงลืมไหลทนีดเขาให้จำไว้ งัวเคยขาลาเคยใส่งัวเคยขามาเคยขี่ ศรีสะเกษเอฟซี ทีมฟุตบอลของพี่น้องให้ย่อยอง แม่นซอยกันเด้อยายเด้อ ไปนอน โอ้ยละนา ม